สวัสดีครับพี่น้องนี่ มาเอาหญ้ามันครับนี่ ตัดผมให้มัน <laughs> เสร็จแล้วครับเหลือสามสี่ร่องครับนี่ สวยอยู่ครับ ใส่ปุ๋ยเสร็จเอาหญ้าออกครับโอ้ใช้ได้ใช้ได้ครับสวยอยู่ นี่ครับ สำปะหลังเรานี่แหละครับ เช่าที่เขาพี่น้องเอ้ย ไปเรื่อยๆครับ นี่นี่ สวยอยู่ครับกำลังแตกยอดเลยสวยสวยสวย จะได้ใส่ปุ๋ยเสร็จครับเพิ่งเพิ่งใส่ปุ๋ยเสร็จ สองสามวันครับ ใช่ป่ะครับ ใส่ปุ๋ยใช่ใช่พี่น้อง สองสามวันเพิ่งใส่ปุ๋ยเสร็จฝนตกพอดีเลยครับ เข้าทางเลยครับพี่น้องนี่ขึ้นสวย หอหญ้ามันครับ ทางเหลือสามสี่ร่องครับพี่น้องอันนี้คนละพันครับนี่ อันนี้เขาเรียกพันอะไรแปดเก้าครับนี่แปดเก้าดูยอดมันครับสีขาว ออกสีเขียวครับยอดแปดเก้าอันนี้ก็ เรียกอะไร เศษศาสตร์ครับผม หลังแถวนี้ครับเศษศาสตร์ เดี๋ยว ตัดผมให้มันก่อนครับแป๊บหนึ่งครับ ค่อยชมกันครับพี่น้อง นี่เสร็จแล้วพี่น้อง ตัดผมให้มันเสร็จเรียบร้อยแล้วครับนี่ พรุ่งนี้ฝนตกเย็น ได้ฝนก็ฟื้นครับ สวยขึ้นครับ นี่ครับ นี่ ตัดผมเรียบร้อยแล้วตัดผมให้ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับพี่น้องสวัสดีครับ ขอบคุณหลายๆครับที่รับชมครับผมแค่นี้แหละคลิปสั้นๆยาวมากครับขอบคุณครับผม สวัสดีครับ อันนี้ปลูกก่อนครับนี่ ปลูกก่อนจะมิดหัวแล้วครับ ฝั่งนี้ปลูกก่อนครับ สวัสดีครับผม